วันนี้ผมมีหูฟังจากแบรนด์ Creative ครับ ผมเชื่อได้ว่าพอพูดคำว่า Creative ไปเนี่ย หลายๆคนจะนึกถึง Sound Card นะครับ เพราะว่า Creative เนี่ยเขาโด่งดังในเรื่องของการทำการ์ดเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Audigy นะครับ หรือว่าตัว Sound Card Creative Sound Blaster อะไรต่างๆ แต่วันนี้ครับ ทาง Creative เขาออกหูฟังรุ่นใหม่ออกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่น SXFI Air Gamer ครับ ก็สำหรับเจ้าตัวหูฟังตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาเราใช้งานในที่ต่าง ๆ เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการเชื่อมต่อแบบมีสาย เราต้องการการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยออกมาตอบโจทย์ในส่วนของด้านนี้มาก ๆ นะครับ เพราะว่าเขาเป็นหูฟังที่สามารถเชื่อมต่อแบบมีสายก็ได้ ไร้สายก็ได้นะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้เขารองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังคงมีในเรื่องของตัวสาย ยู เอส บี Type C นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ gaming อะไรต่างๆ ที่มันเป็นแจ็คแบบ สาม ขีดนะครับ หรือแม้แต่ Nintendo Switch เองก็ดี หูฟังตัวนี้เรียกได้ว่ารองรับทุกการใช้งานทุกอย่างจริงๆนะครับ โดยตัวนี้ครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าทาง Creative เนี่ยเรียกว่า โอ้โห Best of ซี อี เอส สองพันยี่สิบ นะครับเขาเรียกว่าได้รางวัล award ของ ซี อี เอส เนี่ยมาถึง ยี่สิบสาม ปีติดกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสมมติของมันไม่ดีจริงเนี่ยน่าจะไม่ได้รางวัลนานกันขนาดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับหูฟังของทาง Creative เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้โห ได้โต๊ะคืนพื้นที่แล้วครับ อ่ะ ตัวนี้เขาจะมีซอฟต์แวร์ Super SXFI นะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถให้ประสิทธิภาพตัวเสียงเนี่ยที่ดีมากกว่าสมจริงมากกว่าสูงมากกว่านั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Hybrid Wireless ยู เอส บี นะครับผมก็เขาบอกว่าหูฟังตัวนี้สามารถใช้งานแบบไร้สายก็ได้ หรือว่าเป็นตัว ยู เอส บี ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบแจ็ค สามจุดห้า มิลจริงๆ ก็เชื่อมต่อได้อยู่เรียกได้ว่ารองรับการเชื่อมต่อหลากหลายมากๆนะครับ ซึ่งราคาหูฟังตัวนี้ก่อนที่ผมจะพูดรีวิวเยอะขอบอกราคาก่อนเลยละกัน ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาหูฟังไร้สายในเกรดคุณภาพที่เป็น gaming ไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหูฟัง gaming ไร้สายทั่วๆไปที่ผมเคยเจอจะแบบ ห้าพัน up บวกเลย แต่ตัวนี้อยู่ใน range ไม่เกิน ห้าพัน ก็ยังพอจับต้องได้อยู่นะครับ ราคาโปรก็เดี๋ยวรอดูผมเชื่อได้ว่ายังไงต้องมีอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าสามารถเอาไว้ดูในเรื่องของการดูหนังนะครับผมเล่นเกมนะครับ หรือว่า Live Light Music นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ยหูฟังตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ เพราะว่าเขาสามารถปรับโทนเสียงได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ครับ อันนี้คือเป็นจุดเด็ดของทาง Creative เลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวนี้ครับเขาจะมีตัวแอปพลิเคชัน Super SXFI นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานให้ดีจริงๆเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับแอปพลิเคชันให้กับสแกนตัวใบหูนะครับ เพื่อให้มิติการสะท้อนของตัวเสียงใบหูเนี่ยดีมากที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ SXFI Control นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยมันจะชื่อว่า SXFI Air Control นะครับ เพราะว่าตอนที่ผมลองดาวน์โหลดมาเล่นเนี่ยมันเป็น Air Control นะ ตอนแรกผมก็พิมพ์หาไม่เจอเจอแต่ Air Control สรุปก็คือตามชื่อรุ่นหูฟังเลยเป็นตัว Air Control โหลดได้ทั้ง Apple นะครับผมแล้วก็ Google Play นะครับผมก็เรียกว่ามีมาให้ครบๆหมดทั้ง สอง รูปแบบนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมาก แค่บอกไว้ว่าการเชื่อมต่อเป็นแบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เลยทีเดียว มาแกะกล่องดูข้างในกันนะครับ ซึ่งจริงๆผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ภายในกล่องก็จะมีหูฟังอยู่หนึ่งตัว แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ นี่คือหูฟังที่เขามีมาให้นะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวเอาขาตั้งออกไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ในตัวนี้นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวไมโครโฟนหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็มีไมโครโฟนแท่งจิ๋วอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีจุกยางปิดอีกหนึ่งอันนะครับแจ็คเสียบ สามจุดห้า มิลแบบรองรับทั้งหูฟังและไมโครโฟนนะครับ มีมาให้อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี C to C นะครับ มีมาให้อีกหนึ่งเส้น และก็มีในส่วนของตัวหัวแปลงนะครับ C to A นะครับ ซึ่งตอนที่เราแกะกล่องออกมาเนี่ย ผมบอกก่อนเลยว่าเขาจะเสียบติ่งตัวนี้มาครับ เออ อันนี้ผมชอบทาง Creative มากตรงที่เขาดีไซน์ตัวไมโครโฟนมาดีมากนะครับ ถ้าเรามาซูมดูในส่วนของตัวหูฟังนะครับ ดูตัวไมโครโฟนก่อนเลย ไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยผมเคยรีวิวหลายยี่ห้อมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังแบบถูกๆจีนจีนเลยนะครับ ราคาไม่ถึงพันบาท ยันหูฟังที่ราคา สาม สี่ ห้าพัน ถ้าไมโครโฟนมาแบบนี้การรับเสียงผมพูดเลยว่าแย่ครับ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ต่อให้เป็นตัวนี้ก็ตามทีผมก็มองว่าการรับเสียงค่อนข้างแย่ครับทำไมถึงแย่ เพราะว่าเวลาเราใส่หูฟังนะครับ เราจะใส่หูฟังไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวปากที่เราพูดเนี่ยมิติเสียงมันจะพุ่งไปที่ด้านนี้นะครับ แต่ไมโครโฟนมันดันอยู่ตรงนี้ มันทำให้ไม่ได้รับเสียงที่เราพูดโดยตรงจริงๆนะครับ แต่เขาต้องมีมาให้ครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังแบบไร้สายนะครับ บางครั้งเราเอาไปใช้งานนอกบ้านเล่นกับโทรศัพท์มือถืออะไรก็ตามทีเนี่ย การที่เราจะมาต่อหูฟังแล้วมีไมค์อย่างนี้มันดูประหลาดนะครับ เขาก็จะมีตัวไมโครโฟนตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งเราก็เอาไว้ใช้งานนอกบ้านรับบ้างแหละ หรือเล่นเกมนอกสถานที่รับโทรศัพท์อะไรต่างๆบ้าง ก็อาจจะมีบ้าง แต่ถ้าสมมติใครกลับมาอยู่บ้านอยากจะเล่นเกม แล้วก็ต้องคุย Discord กับเพื่อนให้แบบเต็มที่นะครับ ถอดออกมาครับ แล้วก็เสียบไมโครโฟนตัวนี้นะครับ พอเสียบไมโครโฟนตัวนี้เสร็จปุ๊บใส่เข้าไปเนี่ยเราสามารถดัดตัวไมโครโฟนนะครับให้มันอยู่แถวบริเวณปาก พอเราพูดปุ๊บเนี่ยเสียงของเราเนี่ยมันจะใกล้ไมโครโฟนมากๆนะครับทำให้เสียงที่เวลาเราพูดออกไปเนี่ยเพื่อนจะได้ยินเสียงชัดและก็เคลียร์มากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ออกแบบมาได้ดีมากโดยการให้เปลี่ยนไมโครโฟนเลย หรือแม้แต่บางครั้งเราจะไม่ใช้งานนะครับเขาก็มีจุกแถมตัวนี้มาให้ครับ ก็สามารถใส่ปิดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ไมโครโฟนเลยก็ได้ ถ้าสมมติออกบ้านกลัวหายอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฟังก์ชันของหูฟังตัวนี้กันบ้างว่ามีอะไรเล่นได้บ้างนะครับ ก็ไล่จากตรงนี้ก่อนเลย อย่างแรกเลยเขาจะเป็นปุ่มสำหรับการเปิดปิดตัวหูฟังนะครับ ก็เป็นปุ่ม power นะครับ แจ็ครูเสียบไมโครโฟนครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟบอกสถานะการเชื่อมต่อนะครับ พร้อมกับทางด้านล่างครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อทุกรูปแบบ ถ้าคุณใช้งาน พี ซี นะครับ ผมแนะนำว่า ให้ใช้สายตัว ยู เอส บี Type C เส้นนี้ในการเสียบใช้งานนะครับ เพราะว่าจะได้เรื่องของเสียงระบบดิจิตอลนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณเอาไปใช้งานกับพวกอ่า Play ห้า ที่แบบเสียบเข้ากับจอยหรือโทรศัพท์มือถือหรืออะไรต่างๆ ก็ใช้สายเส้นนี้นะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลแบบ สาม ขีดนะครับ หรือว่าอาจจะเอาไปแปลงใส่ sound card แยกก็ได้ถ้าบ้านคุณมี sound card เทพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับ จะมีตัวปุ่มที่เป็นปุ่มบลูทูธนะครับ การที่เราจะเชื่อมต่อหูฟังหรือ pairing เนี่ย เราสามารถกดคาเอาไว้แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือในการค้นหาเพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ แต่ทีเด็ดของหูฟังจริงๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมแอบตกใจจริงๆนะ หูฟังตัวนี้เขาสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่เอาไว้เก็บอะไรนะครับ เขาสามารถเก็บเพลงนะครับ ลงตัว micro เอส ดี card ได้ก็เรียกว่ามันคือ เอ็ม พี สาม เคลื่อนที่ ปกติสมัยก่อนเราต้องมีหูฟังหนึ่งตัวต่อสายกับเข้า เอ็ม พี สาม เล่นนู้นนี่นั้น ต่อไปนี้ถ้าสมมุติเรามีเพลงโปรดนะครับ เราแค่นำโหลดเข้าไปใส่ตัว เอส ดี card นะครับผม แล้วก็ทำการเสียบติดตั้งเข้าไปครับ สามารถเปิดเพลงฟังเพลงได้ทันที อันนี้ถือว่าเฮ้ยออกแบบมาดีมากนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการปิดเปิดปิดระบบ sxfi นะครับ ซึ่งระบบตัวนี้เนี่ยผมบอกตามตรงว่าบางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ เขาก็เลยมีปุ่มเปิดปิดฟังก์ชันตัวนี้ให้ ก็สามารถกดเปิดปิดในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของหูฟังตัวนี้ก็สามารถยืดหดได้เช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกับหูฟังทั่วๆไป เขาจะมีเบอร์บอกนะครับว่าได้ถึง สิบสอง ระดับนะครับ นี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ระดับโดยประมาณ ขาแข็งแรงเป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นหนัง พี ยู นะครับ มีการสกรีนโลโก้ Creative เอาไว้นะครับ ก็เรียกว่าสวยงามมากๆ แล้วก็ในส่วนของตัวฟองน้ำนะครับ ตัวนี้ฟองน้ำเขาจะมีเขียนชัดเจนว่าข้างนี้นะครับเป็นข้าง left ซ้าย ข้างนี้นะครับเป็นข้าง right ขวานะครับ left ซ้าย right ขวา แล้วก็ตัวฟองน้ำตัวนี้มีการออกแบบดีไซน์พิเศษนิดนึงนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าหนังตัวนี้เป็นหนังอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นหนัง พี ยู นะครับ แต่เขาไม่ได้เป็นหนัง พี ยู ปกติครับ เพราะว่าถ้าเราดูดีๆ จะมีการเจาะรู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 นะครับ ความทนทานผมขอตอบเหมือนเดิม ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะใช้งานได้ยาวนานไหมนะครับ แต่ถ้าเรื่องการใส่แบบเดินออกไปนอกบ้านนะครับ หรือว่าบ้านใครที่ไม่มีแอร์นะครับผมคุณสามารถใส่เล่นอย่างเงี้ยได้แบบสบายๆนะครับ เพราะว่าการที่เขาเจาะรูหนังตรงนี้เนี่ย มันทำให้เหมือนกับมีการระบายอากาศได้นะครับ แล้วก็มันสามารถรับเสียงได้นะ เวลาแบบอ่ะถ้าสมมติมีคนพูดข้างนอกเนี้ย ผมจะได้ยินเสียงด้านนอกด้วย เพราะเขามีการเจาะรูเจาะรูเจาะรู มันจะไม่ได้เก็บเสียงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งคือได้ยินเสียงด้านนอกนะครับ สองคือทำให้โปร่งนะครับ สามคือไม่ร้อนนะครับ อันนี้คือข้อดีของฟองน้ำตัวนี้เลย ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับในส่วนของดีไซน์สามารถใส่กับคนหูใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ นี่คือหูฟังเกมมิ่ง ถ้าผมบอกว่าไม่มีไฟ อาร์ จี บี ดูจะเอาเกินไปนะครับ ต้องควักโทรศัพท์ออกมากันเลยทีเดียวนะครับ หูฟังเกมมิ่งตัวนี้นะครับ เขาจะมีไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ โดยผ่านตัวแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนะครับ อย่างตอนนี้ผมปิดไฟอ่าเปิดไฟอยู่นะครับ แล้วก็สามารถกดปิดไฟ สามารถกดปิดไฟ สามารถเปลี่ยนแสงได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีไฟให้ดูครับ ก็ในส่วนนี้เราสามารถ control ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ เพียงแค่เรากดอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ เช่น ผมอยากได้ไฟสีน้ำเงินนะครับ นี่มาสีน้ำเงินเลย ผมอยากได้ไฟสีเขียวนะครับ มาสีเขียว อยากได้ไฟสีแดงนะครับ ก็มาสีแดง เราสามารถปรับแสงสีได้แบบอิสระมากๆนะครับ นี่นี่เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่ นี่ลองกดมั่วๆเลยนะครับ นี่สีเขียวอ่อนๆ สีเขียวอะไรต่างๆ ก็เรียกได้ว่ามีลูกเล่นผ่านตัวแอปพลิเคชันในการปรับแสงไฟ อาร์ จี บี เลยครับ แต่เอาจริงๆ หูฟังตัวนี้นะมันไม่ได้มีทีเด็ดที่ว่าเฮ้ยแอปพลิเคชันไว้ปรับไฟนะครับ อันนั้นถือว่าเป็นลูกเล่นสำหรับคอเกมแล้วกัน เพราะว่าเอาจริง ๆ แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันในมือถือกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็ในตัวแอปเนี่ยครับเขาสามารถเปิดระบบ Super SXFI ได้นะครับ สามารถปรับแต่ง Equalizer ได้นะครับ หรือว่าเลือกซอสเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Bluetooth เอส ดี Card ยู เอส บี Audio นะครับผมหรือว่าเกมแชทนะครับ ก็ต่อแจ็คแบบ สามจุดห้า มิล สามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับ นี่ก็เล่นเพลงในตัว เอส ดี Card นะครับ หรือว่าปรับตัวค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ Super SXFI นะครับผม แล้วก็ตัว Equalizer ครับ นี่เราสามารถเปิดปรับแต่งตั้งค่าได้อันนี้แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็แสงฟงแสงไฟอันนี้อย่างที่บอกไปนะครับผมก็จะมีหลายค่าอยู่เรื่องของการ connect device นะครับ อันนี้ผมก็เชื่อมต่อเป็นแบบ Bluetooth อยู่ เขาก็จะขึ้นชื่อว่า Creative sxfi Air Gamer นะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับ มีการเชื่อมต่อมีอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันตัวเดียวในการ control ปรับแต่งได้ทั้งหมดนะครับ ก็พูดกันไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปลองทดสอบฟังเสียง แล้วก็ไปลอง test ตัวไมโครโฟนกันดีกว่า โดยผมจะ test ไมโครโฟนทั้งสองรูปแบบโดยการพูดแล้วก็อัดผ่านโทรศัพท์มือถือ เป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
โอเคครับ อันนี้ผมเป็นการอัดเสียงนะครับผ่านบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เลย แล้วก็ให้ลงไปที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งใช้ไมโครโฟนตัวที่เป็นติ่งๆ สั้นๆ ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เสียงที่ได้จากตัวไมโครโฟนตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไมโครโฟนดูครับ อ่าอันนี้นะครับจะเป็นตัวไมโครโฟนแบบยาวนะครับ เสียงอันแรกเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นตัวไมโครโฟนจุดๆตัวนี้ที่ผมบอกว่าเสียงมันอาจจะรับได้ไม่ดีเท่าตัวนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเสียงไมโครโฟนแบบยาวลองวัดกันเองนะครับว่าเสียงไมโครโฟนที่คุณได้ยินเนี่ยเคลียร์ใสแค่ไหนดีหรือเปล่า เพราะว่าเสียงไมโครโฟนหลอกกันไม่ได้ เพื่อนๆฟังกันเห็นอยู่แล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเล่นเกมกันดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อแบบมีสายเพื่อจะลองทดสอบว่ามัน delay หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมลองเล่นมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้ว ผมพูดตรงๆเลยว่าอาการ delay ไม่มีเลย แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือเสียงของตัวเบสกับเสียงแหลมครับที่มันแยกชัดเจนมากๆทำให้แบบ ผมรับรู้ได้เลยอะว่าเสียงกระสุนแม่งวิ่งด้านซ้ายด้านขวา อย่างตรงเนี้ยเมื่อกี้ก็มีคนนะครับได้ยินเสียงเลย คือเสียงแน่นมากนะครับ เสียงแน่นมากอ่าก็อันนี้เป็น พับ จี โหมด Deathmatch นะครับ เสียงปืนหรือว่าเสียงเดินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญมากมายสักเท่าไหร่ เหมือนกับโหมดปกติโอ้ยปากระทะเฉยเลยนะครับ ก็เสียงที่ผมได้ยินคือมิติดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทนเบสหรือว่าในเรื่องของเสียงแหลมกระสุนนะครับ เราจะได้รับแบบเต็มที่มากๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองให้เพื่อนๆฟังจากเสียงที่ผมยิงและเล่นเกมกันดูดีกว่า เดี๋ยวขอย้ายไมค์กันครับ
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Be claiming it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I I know that I find somebody else to love me one day, and you'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียงเพลงที่ผมลองเปิดให้ฟังแล้วก็เสียงไมโครโฟนนะครับก็ผมขอพูดความรู้สึกส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับหูฟังตัวนี้มันจะมีตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว Super SXFI ใช่ไหมครับส่วนตัวผมผมบอกเลยว่าไม่ชอบสำหรับในเรื่องของการเปิดตัว SXFI นะครับมันจะให้เสียงที่ดูเป็นแบบเหมือนเสียงจำลองเป็นเสียงแบบ เป็นมิติ ที่มันดูแบบ ผมผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเออมันเป็นมิติมันดูเหมือนเสียงก้องๆอยู่ในห้องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนละกันแต่พอผมปิดฟังก์ชันตัว SXFI เนี่ยผมรู้สึกว่าเนี่ยคือเสียงหูฟังที่ต้องการจริงๆนะครับดังนั้นหมายความว่าอะไรนะครับหูฟังตัวนี้ไม่ใช่ว่าแย่นะครับคือถ้าสมมติมาเดิมๆแล้วมันเปิด SXFI แล้วถ้าสมมติใครไม่ชินเสียงนะครับสามารถไปตั้งปิดได้พอตั้งปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้ผมบอกได้เลยว่ามิติเสียงมาเต็มนะครับเรื่องของตัวเบสอะไรต่างๆเนี่ยมาได้เหนือมากนะครับเรียกว่าผมเคย test ตัว Creative ตัว Sci-Fi ไปนะครับก่อนหน้าช่วงต้นปีผมน่าจะจำชื่อรุ่นไม่ได้อะเขียนคลิปตัวนี้ลองไปดูอ่ะผมบอกได้เลยว่าหูฟังตัวนี้เสียงดีกว่าตัวนั้นเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้ดีแบบกว่าก้าวกระโดดแต่ผมบอกได้เลยว่าหูฟังตัวนี้เสียงดีกว่านะครับขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยซึ่งผมบอกกันเลยในเมื่อกี้ที่ผมลองเล่นนะครับผมจะมีการปรับ Equalizer ขึ้นไปเป็นแบบตัวเบสนะครับเพราะว่า เบสมาเดิมๆอาจจะดูน้อยไปหรือว่าอาจจะไม่ค่อยสะใจสักเท่าไหร่ สิ่งที่ผมฟังเมื่อกี้ผมจะตั้งค่าไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นโทนเสียงที่ผมตั้งแล้วรู้สึกชอบมากๆนะครับ คือผมเปลี่ยนแนวนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็น cinema นะครับเอาไม่ใช่ cinema นี่ ผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมให้เป็นแบบอ่าตัวคลาสสิกนะครับ แล้วผมก็เร่งตัวเบสตัวนี้ขึ้นไปนะครับปั๊บแล้วผมก็อาจจะลดในส่วนของโซนตรงนี้ลงมานะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบฟังโทนแนวประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณเลย คือจะบอกว่ายังไงดี เป็นหูฟังที่ถ้าสมมุติซื้อมาเสียบใช้เฉยๆ โทนเสียงมันจะออกแนวกลางๆ เคลียร์ใสนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณปรับแต่งเนี่ย มันสามารถปรับแต่งได้ตอบโจทย์คุณเลยว่าคุณต้องการเบส คุณต้องการเสียงแหลม คุณต้องการเสียงใสเสียงเคลียร์ เปิดจำลองเสียงอะไรต่างๆ ก็สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะครับ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกไป มีอยู่หลายรีวิวเลยเหมือนกันที่ผมไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าตัวนี้คือดีที่สุดหรือแย่ที่สุดนะครับ นั่นก็คือหูฟังเก้าอี้ หรือว่าพวกเมาส์ก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากจะบอกว่าให้ดูรีวิวเป็น guideline แล้วไปลองจับของจริงดีกว่านะครับผมหรือว่าถ้าคุณคิดว่าลองฟังโทนเสียงที่ผมลองอัดให้เนี่ยแล้วรู้สึกชอบก็ไปจัดกันได้ครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกันเอาไว้ครับกับหูฟัง Creative SXFI Air Gamer ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ